ตัวขนมผักกาดของแม่นันในหนึ่งแพ็คเนี่ย แม่นันหั่นออกมาให้ดูเนี่ย จะได้ทั้งหมด สิบเอ็ด ชิ้น สิบถึงสิบเอ็ด ชิ้นนะคะ ก็คือแบบอิ่มอะค่ะ ทานสองคนก็อิ่ม ใส่น้ำมันเพียงเล็กน้อย ทอดพอเหลืองนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ นะ พอสองด้านสวยงามเมนูขนมผักกาดทอดเป็นยังไงคะ น่าทานไหมคะ ทานพร้อมน้ำจิ้มอร่อยอร่อย หั่นตามใจชอบ นำเข้าไว้ข้างๆกระทะก่อน ปึ๊บ ยังไงคะ ยังไงคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ผัดขนมผักกาดแสนอร่อยแม่นันจะนำมาอุ่นร้อนในไมโครเวฟเพียงสองนาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว้าว น่าทานมาก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ แล้วเราก็นำมาทานกับน้ำจิ้ม